จกห้องกูเนี่ยทำอะไรห้องกูเนี่ย เราตัดให้มันไหม้กระทะนิดนึงจะได้หอม
อืม แล้วก็ปิดแก๊สใส่ กระเทียมเจียว
เสร็จแล้ว
ไป นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกผมเหมือนเดิมบอมและแบม
เห็นหน้าก็รู้เลยว่ามีแต่สาระ
อ่า ไม่ครับสาหร่าย
เอาอีกแล้ว
พวกผมครับช่องเติมฟิล
วันนี้ วันนี้จะมาหาอะไรทำอีกแล้ว แต่ให้มึงเลือกเลยวันนี้
ผมอยาก ผมอยากกินเนี่ยสามเหม็นน่ะผัดสามเหม็นเคยทำปะ
ไม่เคยเหม็นแรกนี่อะไร
เหม็นแรกนี่เป็นไม่ได้แปรงฟัน
เหม็นที่สอง
เหม็นที่สองไม่ได้อาบน้ำ
เหม็นที่สาม
เหม็นหน้ามึงอ่ะ
แต่ว่า กูออกตัวเลยว่าทำไม่เป็น
อ่ะ เนี่ยไปถามพี่นัท
โอเค ถามพี่นายแล้ว
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะบอกเราหรือเปล่า
ดูตรงแล้วน่าจะโดนด่าครับ
เออ รอบที่แล้วก็บอกเขารอบสุดท้ายด้วยดิแต่เป็นลองไปถามก่อนว่าเป็นยังไงค่อยว่ากัน
เดี๋ยวไปถามพี่นะ
ไปถามพี่นัทด้วย
เจอแล้ว
ทำอะไรอ่ะพี่
พวกมึงมาทำอะไรกัน ฮะ
ผม อยากให้พี่ ช่วยสอน
โอ๊ยไปไปไป
เดี๋ยวยังไม่พูดไม่จบเลย
ไปไป ไม่ต้องไม่ต้องกูทำงานอยู่กูยุ่งเลยเนี่ยพวกมึงไม่ทำงานทำการไงจะต้องไล่ออกปะเนี่ยฮะไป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 
กูบอกแล้วเป็นไงไปสอนเสือกด่ามาด้วยทีเนี้ย โดนด่าอีกแล้วก็หงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้ด่ากูเป็นลูกเลยทีเนี้ย แล้วทำไงอ่ะ
อืม รู้แล้ว
รู้แล้ว
เดี๋ยวเจอกู
ทำอะไรวะ
ตามกูมาพอ
เอ๊ะมีแผนเมื่อกี้เขาก็จะตบกูอยู่แล้ว
ดูพี่นัทยอมแน่พี่นัทสอนแน่
เอาดี
อืม
ไปไหนวะ
ตามกูมาพอ กูพาไป ใช้แผนต้องใช้แผนนี้ พี่นัทอะยอมแน่บอกให้ เราไปห้องพี่นัทกัน มีแผน เขาไม่เคยล็อกประตูหรอก แน่ ไป มึงเห็นไอ้เจ้าพวกนี้ไหม แมวพี่นัท เดี๋ยวเราจะจับเป็นตัวประกัน
เออ จริง
โดนโดนกูแน่
เขารักแมวรักรักแมวมากกว่ารักเมียอีกนะเว้ย
โดนกูแน่ ไหนไหนไหน โอ้โหตัวอ้วนจัด
เลี้ยงดีอ่ะ เลี้ยง
เมียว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  เดี๋ยวโทรไปหาพี่นัท กูจับแมวเป็นตัวประกัน โดนกูแน่ เหรอครับ ทำอะไรอยู่พี่
ทำงานอยู่ข้างหน้าเนี่ยว่าไงมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่แถวนี้แหละ
แถวนี้อะไร
อยู่แถวนี้แหละ
ปะเนี่ยคุ้นๆยังวะ กระจกห้องกูเนี่ยทำอะไรห้องกูเนี่ย วุ่นวายอะไรกับเมียกูอีกนะพวกมึงเนี่ยวุ่นวายอะไรกับเมียกูลูกค้าเยอะเนี่ยขึ้นไปทำไมกันเนี่ยลูกค้าเยอะมึงไม่ทำงานหรือไงเดี๋ยวจะไล่ออกเหรอ
พี่ไม่กล้าไล่ผมออกหรอกถ้าผมเปิดประตูไปอ่ะ แมวมันจะวิ่งออกไหมนะ
มึงจะเอาอะไร
<laughs> เจ๋งว่ะ
ผมอยากให้พี่สอนทำผัดสามเหม็น ตอบตกลงผมมาแล้วผมจะออกไปจากห้องพี่
ออกมาก่อนเลยเดี๋ยวกูสอนเอง
อ่า
อ่าพูดแล้วนะครับ
เออออกมาก่อนเลย
อ่าโอเค
สอนเอง
เอ๊ะเฟี้ยวจัด
บอกแล้ว
โคตรเอาอ่ะสวยสวยอ่ะ
ของจริง เป็นไงสุดท้ายก็ยอมสอน
เออ เอาอะไรว่ามาเลย
ผัดสามเหม็น
ผัดสามเหม็นก็ผัดเดียว
อยากอยากกินสอน
ผัดเลย
ให้พี่สอนก่อนให้ทำให้ดูก่อน
เอาผัดเลยเปล่า
เอาเลยครับเริ่มเลย
น้ำหวาน
ทำไมต้องใส่น้ำมันก่อนอ่ะพี่
แล้วแต่น้ำใจไปก็ไม่ได้หรอก
อืมหรือตอกใส่ตอกไข่ใส่ใน ของสด
ผัดไข่กับกุ้งอ่ะกุ้งอ่ะกับหมูสับเอาไปรวนก่อนให้มันเกือบสุกก่อน หรือจะผัดสดก็ได้ แต่ว่าถ้าผัดสดอ่ะมันจะเสียเวลาเพราะเราทำขายเยอะก็ต้องไปเรื่อยๆแต่ถ้าว่าผัดอยู่ที่บ้านก็ ไม่ยากหรอกผัดรวนก่อนมันจะง่ายมันจะได้ไม่ติดกระทะด้วย
แล้วก็กระเทียม
แล้วเราก็ใส่ <coughs> วุ้นเส้นลงไป
วุ้นเส้น วุ้นเส้นนี้ใช้เป็นวุ้นเส้นอะไรนะพี่
ใช้วุ้นเส้นเป็นตาย่ออะไรก็ได้ทั้งเส้นสดก็ได้วุ้นเส้นแห้งก็ได้แต่ว่าใช้ปริมาณประมาณสองร้อยกรัม
อ๋อยี่ห้อยี่ห้ออะไรก็ได้ โอเคสองร้อยกรัม เอาล่ะ
มีน้ำมันหอยนิดนึง
นี่แหละทีเด็ด
หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งจำไว้นะหนึ่งชูรส ชูรสอีกเปล่าพี่ชูรสอีกไหม
น้ำตาล แล้วไม่ต้องใส่เยอะกว่าพวกมึงหรอก
อ๋อไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่นิดเดียวพอมันจะใส
อ่า
อ่าแล้วก็กระเทียมเจียวนิดหน่อย
เตรียมเจียว
นี่
บอกตรงนะ ดูไม่ทัน
ทีนี้พอใส่เครื่องไปแล้วปุ๊บไม่ต้องใส่น้ำนะ
ไม่ต้องใส่น้ำเลยเหรอ
ไม่ต้องใส่น้ำ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็หวานกระเทียมดองอะไรพวกนี้อยู่แล้วเดี๋ยวน้ำกระเทียมดองมันก็ออก
อืม แล้วใส่เครื่องหมดเลย
น้ำมันน้ำเทียนนอนอยู่แล้วนะ แล้วนะ
ใส่น้ำกระเทียมดองวะพี่
อ๋อที่เราไม่ใส่น้ำไปเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่น้ำเทียมดองนิดนึง
อ่าอ่า
ก็หวานแล้ว
จานจาน
เมนูนี้คือแบบ น่ากินมากนะ
ก่อนยกเราก็ใส่กระเทียมเจียวนิดนึง
อ่า
เวลาผัดให้มันไหม้กระทะนิดนึงจะได้หอม
อืม เคล็ดลับนะครับ โอ้ยนี่ โชว์ของโชว์ของพอมีกล้องแล้วโชว์ใหญ่ <laughs>
เราทำกันเองไหม
เรียบร้อยแล้วครับ ผัดสามเหม็นหรือผัดวุ้นเส้นสามเหม็น โอ้
เขาบอกกินสตอเยอะๆแล้วปากเหม็น
จริงเหรอ
ยังไม่กินก็เหม็นแล้ว
เป็นแบงวัน อืม รสชาติไม่เหมือนลอดช่องนะอันนี้ก็แปลก นี่วันรสชาติแบบ ไม่เหมือนลอดช่อง
บางคนเข้าใจผิดเหรอว่าอันนี้คือลอดช่อง
ไม่
ไม่ใช่นะไม่น่าใช่นะ
อ่าลองชิมดูโอ้ได้อร่อย ชิมนะอันนี้ชิมนะ
ชิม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 
อันนึงรอเดี๋ยวไปเอาข้าวให้
เฮ้ยไม่ต้องอันนี้ชิม
เราก็ชิมเหรอ
ชิมเฉยๆไม่ต้องข้าวไม่ต้อง ชิม
ไอ้เหี้ย
อันนี้แค่ชิมนะครับ
Uh, summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman.
เดี๋ยวเรามาปรุงกันก่อนน้ำมันหอยใส่ไปเลย อันนี้ชูรส
ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ
Wow.
ไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่เยอะครับ
พอแล้ว โอ้โห
ซีอิ๊วขาวแต่เป็นสีดำอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะใส่ประมาณนี้ ก็ฟืบไม่หมด
ขัดใจ ขัดใจเทหมดซะ
น้ำตาลน้ำตาล
ใครชอบหวานก็
แต่สำหรับเราเราชอบความหวานอยู่แล้ว
อืมพริกไทย
พริกไทยครับ
พริกไทยป่น ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะพอแล้ว
แล้วความจริงอ่ะว่าถ้าใส่เหล้าจีนอ่ะรสชาติมันจะเหมือนกับมีมิติ
มีปะ
แต่ว่า
เฮ้ยมีอยู่เอาไปเอาไปเอาไปด้วยเอาไปด้วยขโมยไปเลย
ขโมย
พร้อมแล้วครับเรามาดูกัน
โอ้ยหิวแล้วไม่ไหวแล้ว
มาดูกันจะรอดหรือจะร่วงน้ำมันก่อนเลย
น้ำมันใส่เยอะหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ต้องเยอะมากครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณประมาณสองวิเนาะเมื่อกี้นะหนึ่งสองสองวิตักออกหน่อยก็ได้มันเกินมาสองวิก็ตักออกสองวิ
ของเรานับเป็นวิ โอ้
อ่าพอกระทะร้อนแล้วเดี๋ยวใส่
อาหารร้อนไม่ร้อนนี่ดูไงอ่ะ
ก็ควันขึ้น
ตอนนี้นี่คือร้อน
ไม่ร้อน
หนาว
นี่ไงมันไม่ติดกระทะเนี่ย จริงด้วย
แต่พี่นาทำไม่เป็นนั่นติดกระทะเฉยเลย
ไม่ได้นะ โดนด่าเห็นคลิปโดนด่า แล้วก็อะไรต่อนะวุ้นเส้น
เครื่องเครื่องสามเหม็น
ใช่เหรอ
ใช่ใส่ไว้
วุ้นเส้นลงไป
วุ้นเส้น
อ่า แล้วเดี๋ยวใส่วุ้นเส้นลงไปวุ้นเส้นนี่เอาน้ำออกก่อน
แน่นะ
ใช่ใส่ไปเลย
บอกว่าผัดให้มันไหม้ๆหน่อย
ไอ้ฝีมือการผัดนี่ไปเรียนมาจากไหนครับ
ไปเรียนมาจากฮอกวอตส์ครับ
อ๋อไปเรียนทำอาหาร
ไม่ไปเรียนออกเหล็ก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเริ่มไหม้แล้วเริ่มไหม้แล้ว
เริ่มติดกระทะแล้ว
รอเบาไฟก่อนดีกว่ามันจะไหม้หนักกว่านี้ พริกลืมใส่พริก
ของขาดไม่ได้เลย
แล้วก็เขาบอกว่าใส่น้ำมันเพิ่มไปหน่อย อืมหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวินะหนึ่งวินะ
ขายอยู่เลยวะ
อ่าแล้วก็ปรุงอันนี้เราไปตักมาแล้ว ขูดเอาออกให้หมดเลย
น้ำกระเทียมดองเราใส่ไปแล้วนะ
อ่าใส่ไปแล้ว ใส่ให้มันไหม้ๆหน่อย อุ้ยได้นะหน้าตาน่ากินนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สใส่ กระเทียมเจียว
เสร็จแล้ว
ไป นี
ยุ้ย
่
อันนี้ชิมจริงๆนะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปให้พี่นัท
อืม อ่าชิมชิมชิม <laughs> เขาบอกยิ่งไหม้ยิ่งหอม
เพราะว่า
<laughs> เป็นไง
น้องๆหนูที่ดูตามก็เป่าก่อนนะมันร้อนเป่าให้พ่อให้แม่เป่าสักสี่ห้าปีอะ
รอโตแบบ
อือดี
ไม่เชื่อ
เฮ้ยจริงเออดีดีอันนี้คือดีโอ้ภูมิใจ ภูมิใจเลยที่มึงมึงเป็นพี่ชายก็วันนี้แหละ แต่เหมือนมึงลืมอะไรปะตั้งอยู่ตรงนั้นอะ
อ๋อ
มึงเอามาทำไม
หยิบมาแต่ลืมใส่
อืมไม่เป็นไรอร่อยละ อืม
อืมอืม
ได้ได้
อืม ร้อน
โอ้เหี้ย ไปให้พี่นัทกินละ
ไปเดี๋ยวไปให้พี่นัทชิมกัน
ว้า
ทำไรอ่ะพี่
นี่ผัดไทยก็น่ากินผมต้องเข้าแล้วผัดไทยไว้โอกาสหน้า
มึงไม่มีโอกาสแล้ว ผมรบกวนพี่ปะเนี่ยไม่หรอกนะ
จะเอาอะไรอีก
เอามาให้ชิม
ไปกินวันนี้
อย่าอย่าชิมเยอะนะ อร่อยไงอร่อย
แล้วหางกุ้งให้กูเนี่ยนะ
ไอ้แบม
ไม่กุ้งมัน
อ๋อค่ะ
หัก หน้าตา
ไม่ได้
หน้าตาไม่ผ่านละ อืมอืมอืม
กุ้งอร่อย
เอาเอา ให้คะแนนให้คะแนน
ให้คะแนนหน่อยพี่รสชาติเป็นไงอ่ะรสชาติ
เต็มเท่าไหร่
เต็มร้าน
เต็มร้านให้ร้อยนึง รสชาติก็จืดไปหน่อย
จืดไปหน่อย
หนักไปทางเค็มจืดแต่เค็มอ่ะเข้าใจป่ะ
เอาไง จืดแต่เค็ม
แต่แกงน้ำปลาแข็งอร่อยจริงๆก็ไม่ชอบบอกว่าอร่อย
ไม่อร่อยกินไม่ได้ครับ
อร่อยแล้วดีๆ
เพราะ
พอได้แต่ว่าเส้นมันเละไปหน่อยเนี่ยมันเส้นมันขาด
อ่า ผัดนาน
ผัดเส้นขาดหมดเลยเห็นไหมปกติวุ้นเส้นเนี่ยไปผัดเส้นขาดมันไม่ดีแล้วก็
อ๋อ
กลิ่นหอมกระทะไม่ได้ผัดของพวกนี้มันต้องให้แบบติดกระทะนิดนึงเพราะมันจะเอาความไหม้ของกระทะ
อ๋อ
ที่ผัดไม่ติดกระทะเพราะว่ากระทะมันมีน้ำมันเคลือบเยอะในนี้มาใส่กับวุ้นเส้นแล้วมันจะเลี่ยน
เส้นเล็กเกินไปเนาะแต่ว่ารสชาติก็โอเคใช่ไหมพี่
ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปทำตาม ทำตามได้เมนูเนี้ยแต่ว่าไปดูของ
อร่อย ไปดูของพี่นัทบ้างดีกว่าเออยังไม่รู้
ไปดูของพี่นัทดีกว่า อย่ามาดูของพวกผมเลยไปดูของพี่นัทดีกว่า
ใช่โอเคใช่โอเคแต่ว่า
อ่า
แต่ว่ามันเละไปหน่อยมันอาจจะผัดนาน แล้วก็เส้นมันขาดถ้าให้ดีอ่ะอย่าผัดนานมาก
ก็สุดท้ายครับพี่น้ำมีอะไรฝากไหม
ไปทำตามกัน
ให้ปากเหรอ ทีหลังไม่ต้องเข้าไปห้องกู
แค่นี้
ให้แบมมึงมีอะไรฝากไหมล่ะ
มีอะไรฝากไหมหรอ อ่ะ อ่ะ หมดแล้วอ่ะ
อ่านปากของฉันนะว่า